สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแบ่งปันวิธีทำปลาส้มแผ่นตามที่เขาขายในตลาดนัดกันนะคะ วัตถุดิบก็จะมีเนื้อปลาบดนะคะปลาเนื้อปลาบดอยู่ห้าร้อยกรัมนะคะ และก็กระเทียมจีนเราใช้หนึ่งร้อยกรัมนะคะ แล้วก็ข้าวสวยเราใช้อยู่สองร้อยกรัมนะ น้ำตาลเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ใช้หนึ่งช้อนนะคะ ช้อนแกงเรา แล้วก็เกลือหนึ่งช้อน ชูรสครึ่งช้อนค่ะ ช้อนก็ช้อนแกงนี้นะคะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็นำกระเทียมไปโขลกให้ละเอียดนะคะ ส่วนข้าวสวยนะคะ เราก็นำใส่ถุงนะคะ ไปบี้ไปขยำให้ข้าวละเอียดนะคะ ให้เนียนนะคะ เวลาเราไปผสมกับเนื้อปลาแล้วก็ตัวข้าวจะเข้าไปกลืนไปกับเนื้อปลาเลยนะคะ เราจะไม่ใช้ข้าวเหนียวนะคะ บางท่านก็อาจจะใช้ข้าวเหนียวนะคะ แต่วันนี้เราใช้เป็นข้าวสวยนะคะ จากนั้นเราก็นำเนื้อปลาบดนะคะ มาผสมกับข้าวนะคะ กับข้าวสวยที่เราเตรียมไว้นะคะคลุกเคล้าให้เป็นเนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ไปผสมกับเครื่องปรุง ก่อนอื่นเราก็หาถุงมือมาสวมนะคะ ถ้ามีวันนี้ไม่มีนะคะ ถุงมือหมดเราก็เอาถุงพลาสติกนี้ค่ะ มาหุ้มแล้วเราก็ขยำได้เลย เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่นะคะ ตัวพวกกลิ่นเนื้อปลาแล้วก็พวกกระเทียมพวกอะไรกลิ่นเขาจะแรงนะคะ ถึงแม้เราล้างแล้วกลิ่นก็ยังติดมือติดเล็บอยู่นะคะ แนะนำเราใส่ถุงมือกันอีกชั้นหนึ่งดีที่สุดนะคะ จะได้ล้างง่ายขึ้น เมื่อเรานวดคลุกเคล้าจนเนื้อเนียนดีประมาณนี้นะคะ เราก็นำไปใส่กล่องเลยนะคะ ใส่กล่องหรือกระปุกแล้วก็ไปอัดให้แน่นนะคะ กดกดกดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ กดให้เนื้อปลาแน่นให้เป็นแผ่นนะคะ กดอัดให้เนื้อปลาแน่นดีนะคะ ให้ไม่มีฟองอากาศกดกดลงไปนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็นำถุงพลาสติกวางอีกชั้นหนึ่งนะคะ ดีให้เขาแน่นได้มากขึ้น แผ่นเขาจะได้สวยนะคะ เวลาเรานำออกมาตัดนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาเลยนะคะ ทิ้งไว้หนึ่งคืน พอครบหนึ่งคืน เราก็มาเปิดตัดเป็นแผ่นสำหรับทอดเลยนะคะ เมื่อครบหนึ่งคืนแล้วนะคะ เราก็มาเช็คดูปลาส้มเรานะคะ ก็เขาเขาก็จะพองตัวขึ้นนะคะ มีเนื้อก็หนาขึ้นกว่าเดิมหน่อยนะคะ เขาจะมีความเปรี้ยวกำลังพอดีนะคะ ถ้าทิ้งไว้ถึงสองคืนนี้ก็จะเปรี้ยวมากเลยนะคะ อ่าเราก็ตัดให้เป็นแผ่นชิ้นความหนาก็ประมาณหนึ่งเซนนะคะ หั่นท่อนแล้วก็นำบรรจุใส่ถุงเลยนะคะ อีกส่วนเราก็แบ่งไว้ทอดนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะในการทอดนะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ